ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาบอกเลยว่าทั้งสวยทั้งเลอค่ากับชุดประจำชาติไทยบนเวที Miss Universe กับคอนเซปต์สุดเลิศแถมยังคว้ารางวัลมาได้ วันนี้ 108 Story จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปย้อนชมเหล่าสาวงาม Miss Universe Thailand กับชุดประจำชาติสุดสวย จะงดงามแค่ไหนนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ Miss Thailand Universe ปี 2011 คุณฟ้าชัญญสอนกับชุดเหมราชนาลี ชุดประจำชาติไทยที่ออกแบบโดย คุณสุรวัฒน์ตั้งสิทธิชนะกุล ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเหมราช สัตว์ในวรรณคดี ร่างเป็นสิงห์หัวเป็นเหม ที่สามารถคว้ารางวัลที่ 3 ชุดประจำชาติยอดเยี่ยมไปได้สำเร็จ มาต่อกันที่ Miss Thailand Universe ปี 2012 คุณลิด้า ณัฐพิมล กับชุดโลหะพัตรา ชุดประจำชาติไทยสไตล์ร่วมสมัย ออกแบบโดยคุณปัณวัฒน์อุไรวงศ์ โดยมีแนวคิดมาจากโลหะปราสาท วัดราชนัดดาราม ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่มีเอกลักษณ์และมีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย แต่ดูแล้วสะดุดตามาก ต่อกันที่ Miss Thailand Universe ปี 2013 คุณลิต้า ชาลิตา กับชุดนาตยมาลี ชุดประจำชาติไทยที่ออกแบบโดยคุณธนาคมสิทธิอัฐกร โดยนำแนวคิดมาจากหัตถกรรมดอกไม้ประดิษฐ์ของไทยคืออุบะ ประยุกต์เข้ากับชุดแนวใหม่ ทำให้ Miss Universe ในปีนั้นดูอ่อนช้อยและสวยสง่ามากเลยทีเดียว มาที่ Miss Thailand Universe ปี 2014 คุณแอลลี่พิมพ์บงกฎกับชุด Shadow of Siam ชุดประจำชาติชุดนี้ออกแบบโดยคุณอมรวิภูอินจาด ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเล่นหนังใหญ่มหรสพอย่างหนึ่งของไทย เป็นชุดสีดำปักเลื่อมฉลุยลาย ประดับคริสตัลพร้อมกับพัด2อัน อีกชุดหนึ่งที่ใครๆนั้นต่างก็พูดถึงกัน ถัดมาที่ Miss Thailand Universe ปี 2015 คุณแนท อนิพร กับชุดตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ ผลงานสร้างชื่อของคุณหิรัญกฤษ ภัทรบริบูรณ์กุล ดีไซเนอร์หนุ่มที่ต้องการถ่ายทอดสัญลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาของคนต่างชาติผ่านชุดตุ๊กตุ๊กกลายเป็นชุดที่ดูเก๋ไก๋แปลกใหม่กระทั่งคว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมมาได้ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยและยังคงเป็นที่จดจำจนถึงทุกวันนี้ ถัดมาต่อกันที่ Miss Thailand Universe ปี 2016 คุณน้ำตาลชลิตา กับชุด Jewel of Thailand ฝีมือการออกแบบของคุณหิรัญกฤษ ภัทรบริบูรณ์กุล โดยมีแรงบันดาลใจมาจากการได้เข้าชมนิทรรศการงานสมบรมราชินีนาถจึงเนรมิตชุดไทยศิวาลัยประยุกต์เข้ากับเครื่องประดับแบบไทยทำให้สาวน้ำตาลนั้นยิ่งดูงดงามดังนางฟ้านางสวรรค์เลยทีเดียว มาต่อกันที่ Miss Thailand Universe ปี 2017 คุณมาริยาภูลเลิศลาภกับชุดเมขลาลอแก้ว Chasing the Light ผลงานการออกแบบของคุณประภากาศอังสุศรีที่ได้แรงบันดาลใจส่วนหนึ่งมาจากตัวของคุณมาริยาเอง จากนั้นก็นำเอานิทานพื้นบ้านอย่างเรื่องเมขลาและรามสูรมาเป็นคอนเซปต์ชูโรงทำให้ชุดนี้มีความพิเศษคือเป็นทั้งชุดรามสูรที่มาริยาสวมและชุดหุ่นนางเมขลาเรียกว่าทั้งสวยทั้งสง่ามากเลยทีเดียวนั่นเอง ข้ามมาต่อกันที่ Miss Thailand Universe ปี 2018 คุณนิ้งโสภิดา กับชุดช้าง The Idol of Siam ชุดประจำชาติไทยในรูปแบบใหม่ ออกแบบโดยคุณทีผาสุข ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากช้าง สัตว์คู่บ้านคู่เมืองที่มีความแข็งแกร่งและสวยงาม ถือว่าเป็นชุดที่ล้ำ แต่ก็โชว์ความเป็นไทยได้ครบถ้วนเลยทีเดียว ข้ามมาที่ Miss Thailand Universe ปี 2019 คุณฟ้าใสปวีณสุดา กับชุดผีตาโขน Festival of Thailand ชุดนี้ออกแบบโดยคุณอลงกรณ์กองอิน ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากประเพณีผีตาโขนของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ซึ่งฟ้าใสก็สวมใส่ออกมาสวยและลงตัวแบบสุดๆกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่ Miss Thailand Universe ปี 2020 คุณอแมนดา ชาลิสา กับชุดสยาม Miss Fighter Fish ชุดประจำชาติไทยล่าสุด กับชุดไตรรงค์อนงนาถสุพรรณมัจฉา หรือที่รู้จักกันในนามชุดประกาศไทย ฝีมือการออกแบบโดยคุณอัครรัตน์ภูสนพงศ์รังสรรค์ขึ้นโดยแรงบันดาลใจจากนางสุพรรณมัจฉา นางในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ ผนวกสีสันของประกาศไทย สัตว์น้ำประจำชาติที่ทรงคุณค่า ออกมาเป็นชุดที่สง่างามอลังการ เตรียมพร้อมแบกว่ายบนเวทีจักรวาล รอลุ้นเลยว่าชุดนี้จะเข้าตากรรมการมากแค่ไหน ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ